ผู้ชมที่เคารพอย่างยิ่งและก็สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียน ที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับครั้งนี้เป็นการ แบ่งปันพระพรนะครับความเชื่อดั้งเดิม ครั้งที่5นะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับ การแบ่งปันพระพรในเรื่องนี้นะครับ ความเชื่อดั้งเดิมคือความเชื่อซึ่งพระเจ้าได้ มอบไว้กับมนุษย์คนแรกตั้งแต่ แรกสร้างโลกแล้วนะครับว่ามนุษย์นั้นเป็นคนบาปนะครับตั้งแต่อาดัมทำบาปมนุษย์นั้นเป็นคนบาป แล้วก็พระเยโฮวาห์พระเจ้านั่นคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่ไม่ตายนะครับแล้วก็พระเยโฮวาห์นั่นคือพระเยซูนั่นเองนะครับ พระเยโฮวาห์คือพระเยซูลงมารับสภาพมนุษย์นะครับ แล้วก็เกิดจากหญิงพรหมจารี ตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ตั้งแต่สมัยอาดามว่าพระองค์จะทรงประทานพระผู้ช่วยให้รอดหรือพระเมสสิยานะครับให้กับมวลมนุษย์แล้วก็พระเมสสิยานั้นท่านอิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ก็ได้พยากรณ์ไว้ว่า พระเมสสิยานั้นจะมา สิ้นพระชนบนไม้กางเขนและก็ ถูกฝังไว้และวันที่3พระองค์จะฟื้นจากความตายนั้นเป็นคำพยากรณ์จากพระคัมภีร์เดิมเพราะฉะนั้น การเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ในพื้นฐานความเชื่อแบบดั้งเดิมก็คือมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พระเยซูคริสต์ซึ่งก็คือพระเยโฮวาห์ในพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูคริสต์นั่นคือพระนามของพระองค์นะครับพระเยซูเป็นพระคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้านะครับ ความเชื่อ ดั้งเดิมนั่นคือความเชื่อเรื่องคนบาป ที่จะต้องถูกพิพากษาให้ตกนรกถ้าคนบาปนั้นไม่ได้กลับใจนะครับรอดโดยความเชื่อและได้รับการอภัยบาปคนบาปจะถูกพิพากษานะครับ ความเชื่อ ดั้งเดิมเนี่ย ใช้พระเยซูเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็เชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่การไถ่บาปโดยพระโลหิตมาตั้งแต่ในสมัยอาเบลนะครับ ซึ่ง พระเจ้าได้ทรงฆ่า สัตว์แล้วก็ทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดามกับฮาวาสวมใส่นั่นนะคือมีการฆ่ามีการเสียสละมีการ ฆ่าสัตว์เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าให้สัตว์นี่มาตายแทนมนุษย์นะครับเล็งถึงพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดจะมาตายแทนคนบาปนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อดั้งเดิมคือเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับเหมือนกับอาเบลได้ถวายเลือดแกะเป็นเครื่องบูชาพระเจ้านะครับในสมัยพระคัมภีร์เดิม วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของ ความเชื่อที่ ความเชื่อในสมัยเดิมนะครับในสมัยของโมเสส ในหนังสือพระราชบัญญัติ ผมจะใช้บทที่27นะครับในหนังสือพระราชบัญญัติบทที่27เนี่ยเขียนโดยโมเสสนะครับในหนังสือพระราชบัญญัตินี้โมเสสเขียนโดยโมเสสเนี่ยอยู่หน้าต่อหน้ากับพระเจ้าสนทนากับพระเจ้าหน้าต่อหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลพระเจ้าสร้างโลกเป็นมาอย่างไรนะครับเรื่องของอาดามฮาวาและก็เรื่องของโนอาห์น้ำท่วมโลกเรื่องของอับราฮัมนะครับ จนมาถึงในสมัยของโมเสสพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลอพยพนะครับเลวีนิติและก็กันดารวิถีและพระราชบัญญัติ5เล่มนี้โมเสสเป็นผู้เขียนและโมเสสเขียนโดยการคุยกับพระเจ้าหน้าต่อหน้า นะครับเพราะฉะนั้น ทุกตัวอักษรนะครับไม่มีผิดพลาดเลยเขาอยู่กับพระเจ้าซึ่งตอนสร้างโลกนี่พระเจ้าอยู่นะครับพระองค์เห็นหมดตอนสร้างโลกตอนสร้างมนุษย์พระเจ้าก็อยู่พระองค์ก็เห็นหมดเพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงนะครับและก็สืบทอดสายโลหิตทั่วโลกและก็น้ำท่วมโลกนั่นก็เป็นความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับเป็นความเชื่อที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ในหนังสือพระราชบัญญัตินี้ได้เขียนความเชื่อในสมัยดั้งเดิมเอาไว้นะครับว่าความเชื่อแบบเดิมแล้วทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ในพระราชบัญญัติบทที่27ข้อที่14บอกว่าและคนเลวีจงพูดและกล่าวแก่คนอิสราเอลทั้งปวงด้วยเสียงดังว่า คนเลวีนี่เป็นลูกของยาโคบนะครับเลวีเป็นลูกคนหนึ่งของยาโคบแล้วก็เลวีนี้มีหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้าในพระพลาของพระเจ้านะครับเลวีนี่มีหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นเลวีจะพูดแทนพระเจ้าในการสั่งสอนประชาชนนะครับ ให้คนเลวีพูดกับประชาชนอิสราเอลและให้พูดด้วยเสียงดังๆนะครับตะโกนเลยบอกประชาชนอิสราเอลคนเลวีจะตะโกนนะครับเพราะว่าคนอิสราเอลนี่เป็นหลายพันคนอยู่ต่อหน้าพวกเขาเพราะเขาจะตะโกนเพื่อที่จะให้ได้ยินกับทุกคนนะครับพูดด้วยเสียงดังว่า15ข้อที่15นะครับผู้ที่กระทำรูปเคารพแกะสลักหรือรูปหล่อใดๆซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเยโฮวาเป็นสิ่งที่ทำด้วยฝีมือช่างและตั้งรูปนั้นไว้ในสถานที่ลับก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงตอบและกล่าวว่าเอเมนนี่คือคำเริ่มต้นที่เป็นคำสั่งของพระเจ้าเวลา เลวีพูดตะโกนนะครับใครทำรูปเคารพให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งตะโกนแบบนี้นะครับ ใครทำรูปเคารพ ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งเพราะว่ารูปเคารพเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเจ้านั่นคือสมัยโบราณนะครับพระเจ้าไม่ให้มีรูปเคารพ ความเชื่อแบบดั้งเดิมคือเชื่อในพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ เชื่อใน พระเจ้าที่เที่ยงแท้ที่ทรงพระชนพระเจ้าแท้มีอยู่องค์เดียวนะครับไม่ใช่รูปเคารพรูปเคารพเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำหลอกลวงกันเองนะครับซาตานมันใช้มนุษย์ สร้างรูปเคารพหลอกลวงกันเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นรูปเคารพเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าจะบอกนะครับในพระราชบัญญัติบทที่5นะครับการห้ามทำรูปเคารพนี่เป็นความเชื่อแบบสมัยเดิมนะครับ ในพระราชบัญญัติบทที่5ข้อที่7ข้อที่8นะครับ ข้อที่9นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับในพระราชบัญญัติบทที่5ข้อที่7อย่ามีพระอื่นใดนอกเหนือจากเราเพราะฉะนั้นความเชื่อดั้งเดิมคือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวนะครับพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ทรงดำรงพระชนอยู่ และข้อที่8บทที่5ข้อที่8อย่าทำรูปเคารพสลักสำหรับตนเป็นรูปสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือซึ่งมีอยู่ในแผ่นดินเบื้องล่างหรือซึ่งมีอยู่ในน้ำใต้แผ่นดินไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับรูปเคารพเนี่ยผิดทั้งสิ้นนะครับ และข้อ9อย่ากราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นเพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษเพราะความชั่วช้าของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ชังเราจนถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคนนะครับ แต่แสดงความเมตตาต่อคนที่รักเราและรักษาบัญญัติของเราจนถึงพันชั่วอายุคน นี่คือพระเจ้าได้ประกาศนะครับที่ความเชื่อดั้งเดิมคือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวไม่ใช่รูปเคารพนะครับเพราะฉะนั้นใครทำรูปเคารพพระเจ้าเป็นผู้สาปแช่งนะครับเอเมนนะครับนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพอเลวีพูดข้อเท็จจริงออกไปแล้วพูดความจริงออกไปประชาชนก็จะบอกว่าอาเมนนะครับ นั่นก็คือ ลักษณะสไตล์ความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับหรือถ้าเป็นคน Thai เราชาวพุทธเดิมเวลาสอนกันคำสอนไหนถูกต้องก็พูดสาธุก็ได้นะครับผมไม่ว่าอะไรนะครับสาธุก็แปลว่าดีแล้วจริงแล้วนั่นคือความหมายเดียวกันนะครับ ความหมายของภาษาในสมัยนั้นเขาใช้คำว่าเอเมนเอเมนนี่เป็นพระนามพระเยซูนะครับ ในหนังสือวิวรณ์บอกว่าพระเยซูทรงพระนามหนึ่งว่าทรงสัตย์ซื่อและสัตย์จริง ทรงพระนามว่าพระเอเมนนะครับนั่นคือพระนามหนึ่งของพระเยซูเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลวีพูด ใครทำรูปเคารพให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งเอเมนพี่น้องดูสิครับ ประเทศ Thai เรารูปเคารพทั่วประเทศเลย มันเกิดมาในสมัยไหนกัน นะครับความเชื่อเดิมไม่มีนะครับ ให้ท่านไปค้นดูประวัติศาสตร์นะครับ ว่าศาสนาเดิมเนี่ย ศาสนาเดิมที่อ้างกันมาเนี่ย ว่าศาสนา ที่ต่อสู้กันมาเนี่ย ผมศึกษามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยศาสนาพุทธผมถือศาสนาพุทธแต่บ้านผมไม่ไหว้รูปเคารพนะ เพราะว่าผมรู้ว่าการไหว้รูปเคารพนั้นผิดนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ต่อสู้เรื่องการไหว้รูปเคารพ ของครอบครัวมาตลอดนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นศาสนาฮินดูไหว้รูปเคารพ แล้ว ศาสนาพุทธเนี่ย แสวงหาความจริงนะครับไม่ได้ไหว้รูปเคารพนะครับรูปเคารพไม่ใช่ศาสนาพุทธนะครับไปศึกษาให้ดีนะครับ ในข้อต่อไปนะครับพระวจนะของพระเจ้าในข้อต่อไปใน พระราชบัญญัติบทที่27ข้อที่16นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ ผู้ใดหมิ่นประมาทบิดามารดาของตนก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง และจงให้ประชาชนประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนนี่คือพระราชบัญญัติบทที่27ข้อที่16ความเชื่อดั้งเดิมนะครับ ตามความเชื่อดั้งเดิมนั้น พระราชบัญญัติของพระเจ้าเกี่ยวกับครอบครัวนะครับพระเจ้าได้พูดไว้นะครับในพระราชบัญญัติบทที่5ข้อที่16นะครับบทที่5ข้อที่16เป็นบัญญัติข้อแรกนะครับหลังจากที่บัญญัติเกี่ยวกับมนุษย์กับพระเจ้าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ย พระเจ้าบอกว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่คือคำสั่งของพระเจ้า บัญญัติของพระเจ้าความเชื่อเดิมคือลูกต้องให้เกียรติพ่อแม่นะครับ ลูกต้องให้พ่อแม่มีหน้ามีตานะครับลูกจะต้องเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงบัญชาเจ้าไว้ ในพระราชบัญญัติข้อนี้เป็นบัญญัติข้อแรกที่พระเจ้ามีคำสัญญาด้วย คือถ้าลูกคนไหนเนี่ยให้เกียรติบิดามารดาพระเจ้ามีพระสัญญาให้นะครับในพระราชบัญญัติบทที่5ข้อที่16บอกว่า เพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนนาน และเจ้าจะไปดีมาดี ในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้าเพราะฉะนั้น ถ้าลูกคนไหนก็ตามที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ลูกคนไหนก็ตามที่ให้เกียรติกับพ่อแม่ พระเจ้ามีพระสัญญาให้พระเจ้าบอกว่าเราจะให้เจ้ามีอายุยืนนะครับจนเจ้าพอใจเลย อายุยืนจนพอใจถ้าให้เกียรติพ่อแม่นะครับพ่อแม่มาลูกกราบ นะครับนั่นคือลูกให้เกียรติพ่อแม่ลูกไหว้พ่อแม่นะครับ เคารพเชื่อฟังพ่อแม่สิ่งต่างๆเหล่านี้มีพระพรทั้งสิ้นนะครับเป็นพระพรนั่นคือความเชื่อดั้งเดิม ที่สอนกันมาหลายพันปีแล้วนะครับตั้งแต่มนุษย์คนแรกนะครับมนุษย์จะต้องให้เกียรติพ่อแม่ของตัวเอง นะครับ และเมื่อ ให้เกียรติกับพ่อแม่แล้วนอกจากจะ อายุยืนนานแล้วพระเจ้าบอกว่าจะไปดีมาดี ไปดีมาดีคืออะไรครับไปดีมาดีก็คือเราจะเจริญนะครับหันไปทางไหนก็เจริญประกอบอาชีพก็เจริญนะครับเรื่องที่มันยากก็กลายเป็นง่ายนะครับเรื่องที่ ไปทำมาค้าขายก็เจริญปลูกข้าวปลูก ทำเกษตรก็เจริญค้าขายก็เจริญทำประมงก็เจริญทำอะไรก็เจริญไปดีมาดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นพระสัญญาที่พระเจ้ามีพระพรด้วยแต่ทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับในสมัยใหม่ ดูหมิ่นพ่อแม่ ไม่ได้ดูหมิ่นหมิ่นประมาทพ่อแม่ทุบตีพ่อแม่นะครับมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสมัยใหม่ สมัยเก่าไม่เป็นนะครับผู้ใดหมิ่นประมาทบิดามารดาของตนก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง และให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนเพราะฉะนั้นคนที่ดูหมิ่นบิดามารดาของตนนี่ให้ประชาชนทั้งปวง สาปแช่งนะครับสาปแช่งเพราะพระเจ้าสาปแช่งและเมื่อ ประกาศเลวีประกาศผู้ใดหมิ่นประมาทบิดามารดาของตนให้ประชากรกล่าวว่าเอเมนทุกคนกล่าวว่าเอเมน เวลาคำเทศนาถูกต้องเอเมนเอเมนนะครับเอเมนนะครับในข้อที่17นะครับ ผู้ใดที่โยกย้ายเสาเขตของเพื่อนบ้านก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนนี่เป็นกฎหมายมาตั้งแต่โบราณนะครับความเชื่อในสมัยโบราณก็คือเสาเขตที่ดินของใครของมันอย่าไปย้ายนะครับทุกวันนี้มันไม่เคารพนะครับนี่เป็นกฎหมายของพระเจ้านะ ที่ดินของใครพระเจ้าให้ใครอยู่คนนั้นเขาเป็นเจ้าของนะครับพระเจ้ามอบให้เขา ทุกวันนี้ หลักปักเขตที่ดินเอาไปปักมันย้ายนะครับมันย้ายเพราะฉะนั้นมันไม่กลัวคำสาปพระเจ้าสาปนะครับ และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนนะครับประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนข้อต่อไปนะครับข้อที่18นี่ก็น่าสนใจนะครับผู้ใดทำให้คนตาบอดหลงทางก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนเห็นไหมครับ คนตาบอด เรามีหน้าที่ช่วยเขาเขามองทางไม่เห็นไปแกล้งเขา ทำให้คนตาบอดหลงทางนะครับไปทำให้เขาหลงทาง ยิ่งกว่านั้นพวกสอนเท็จพวกเทียมเท็จทำให้คนหลงทางเหล่านี้ถูกสาปหมดนะครับครูสอนเทียมเท็จ ที่สอนไม่เป็นความจริงเนี่ยถูกสาปนะครับ พระเจ้าเป็นผู้สาป เพราะไปกลั่นแกล้งคนตาบอดเขานะครับคนตาบอดนั้นเขาต้องการความช่วยเหลือแต่กลับไปกลั่นแกล้งเขาข้อที่19นะครับผู้ใดที่บิดเบือนคำพิพากษาให้ผิดไปจากความยุติธรรมที่คนต่างด้าวลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่ายควรได้รับก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนเห็นไหมครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าของลูกกำพร้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของหญิงม่ายพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนต่างด้าวนะครับ ผู้ใดที่จะให้ความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ถือว่าทำร้ายพระเจ้านะครับพระเจ้าจะแช่งสาปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างด้าวนะครับเขาลำบากเขา มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับคนอิสราเอลก็เคยไปอยู่ในประเทศอียิปต์เป็นคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้าผู้ใดไม่ให้ความเป็นธรรมแก่คนต่างด้าวหญิงม่ายและลูกกำพร้าผู้นั้นจะถูกสาปพระเจ้าจะเป็นคนสาปเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อแบบโบราณนะครับเห็นไหมครับว่าพระเจ้าได้กำหนดความเชื่อแบบโบราณไว้ในพระวจนะที่บริสุทธิ์ของพระองค์นะครับพระราชบัญญัติบทที่27ข้อ20เป็นเรื่องประเวณีนะครับผู้ใดร่วมหลับนอนกับภรรยาของบิดาเพราะเขาได้เปิดผ้าของนางผู้เป็นของบิดาก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนนั่นแหละคือการผิดประเวณีระหว่างครอบครัวนะครับและก็ผู้ใดสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานชนิดใดๆก็ตามก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมน พี่น้องครับทุกวันนี้ แถวพัดพงทำอะไรกันนะครับผมรู้นะครับแต่ผมไม่ไปดูหรอกผมรู้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับมันเป็นยุคสุดท้ายจริงๆนะครับเป็นยุคสุดท้ายจริงๆมันเป็นยุคแห่งความวิปลาสนะครับทางเพศผู้ชายกับผู้ชายนะครับผู้หญิงกับผู้หญิง มันวิปลาสมันวิปริตนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ถูกสาปแช่งเป็นยุคสุดท้ายที่พระเจ้าจะทำลายโลกนี้แล้วนะครับในข้อที่22นะครับเป็นเรื่องการผิดประเวณีในคนในครอบครัวเดียวกันนะครับร่วมหลับนอนกับพี่สาวน้องสาวบุตรสาวของบิดาบุตรสาวของมารดาก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมน ผู้ใดร่วมหลับนอนกับแม่ยายก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าพยายามรักษาสังคมนะครับพระเจ้าพยายามรักษาสถาบันครอบครัวให้บริสุทธิ์นะครับให้บริสุทธิ์ในเรื่องทางเพศให้บริสุทธิ์ไม่ให้สัมสอนนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานะอย่างไรเนี่ย ต่อไปก็มีกฎหมายนะครับประเทศ Thai ก็มีกฎหมายด้วยในการที่ไม่จดทะเบียนนะครับไม่จดทะเบียนให้ถ้า เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดเกินไปนะครับ ในข้อที่ ต่อไปพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่24นะครับเป็นเรื่องของการฆ่าคนนะครับผู้ใดฆ่าเพื่อนบ้านของตนอย่างลับๆก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนเห็นไหมครับทุกวันนี้โลกเราเนี่ย ไม่ได้มีความเชื่อแบบดั้งเดิมความเชื่อแบบดั้งเดิมมันหายไปจากสังคมเลย นะครับมันหายไปเลย ไม่เชื่อนรกสวรรค์ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่ยำเกรงในพระเจ้าแล้ว โกงเพื่อนบ้านฆ่าเขาฆ่ากันนะครับความรุนแรงออกไปทั่วแผ่นดินในสมัยของโนอาห์เนี่ยมีแต่ความอำมหิตนะครับพระเจ้าได้ตรัสไว้ในสมัยของโนอาห์ทำไมพระเจ้าทำให้น้ำท่วมโลกก็เพราะพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความอำมหิตที่มนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันนะครับมนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันโดยไม่มีความเมตตาปราณีเลยขออภัยครับไม่มีความเมตตาปราณีเขาเลย อย่างภาคใต้ของประเทศ Thai เห็นไหมครับไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันเลย ไปฆ่าไปยิงพวกครูนะครับครูถือปากกาไปสอนหนังสืออยู่ทางภาคใต้เห็นไหมครับ ไปฆ่าเขาเขาไป ประกอบอาชีพไปค้าขาย ไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวไม่มีอาวุธมือเปล่า ไปยิงเขาตายนะครับแล้วก็ฆ่าและตัดหัวและเผาความอำมหิตจริงๆนะครับพระเจ้าสาปนะครับพระเจ้าสาปไม่ว่าจะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฆ่าคนอื่นเนี่ยพระเจ้าสาปนะครับ ในข้อที่25เราไปดูกันนะครับข้อที่25ผู้ใดรับสินบนให้ฆ่าบุคคลซึ่งไม่มีความผิดก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนเห็นไหมครับทุกวันนี้ อาชีพมือปืนรับจ้าง นะครับเห็นไหมครับ อาชีพมือปืนรับจ้าง ผู้ว่าจ้างผู้ สนับสนุนตัวการผู้กระทำความผิดทุกอย่างเห็นไหมครับข่าวทุกวันนี้มีข่าวอะไรมีแต่ข่าวฆ่ากันนะครับ อุ้มไปฆ่า ว่าจ้างคนไปฆ่าสั่งคนไปฆ่ามันไม่มีความยำเกรงพระเจ้าอยู่ในสังคมเลยนะครับความเชื่อดั้งเดิมมันหายไปจากสังคมนะครับประชาชนคน Thai ที่รักทุกคนครับ ก็ผมวิงวอนนะครับ กลับมาหาความเชื่อแบบดั้งเดิมถ้าท่านมีความเชื่อเหมือนผมดั้งเดิมแบบนี้นะครับมาเรามารวมกันนะครับ มาสร้างประเทศของเราให้มีความเชื่อที่ถูกต้องกลับมาสู่ประเทศของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับประเทศของเรากำลังสูญเสียความเชื่อมันสูญเสียมานานแล้วนะครับลูกไม่เคารพไม่ให้เกียรติพ่อแม่ การผิดประเวณีในสังคมการฆ่ากัน การรับจ้างฆ่ากันในสังคมมันไม่เกรงกลัวกฎหมายมันไม่ยำเกรงพระเจ้านะครับเห็นไหมครับ คนเราไม่ยำเกรงพระเจ้าประเทศที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าลำบากนะครับลำบาก ศีลธรรมเสื่อมโทรมนะครับไม่มีความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ในข้อที่26นะครับซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ในข้อที่26พระเจ้ายืนยันพระวจนะของพระองค์บอกว่าผู้ใดไม่ยืนยันบรรดาถ้อยคำแห่งพระราชบัญญัตินี้โดยการกระทำตามเห็นไหมครับ ก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งและจงให้ประชากรทั้งปวงกล่าวว่าเอเมนเห็นไหมครับ ถ้อยคำแห่งพระราชบัญญัตินี้ถ้าผู้ใดไม่ยืนยันไม่ทำตาม พระเจ้าสาปนะครับพระเจ้าเป็นคนสาปแช่งเขา ไม่มีทางที่จะเจริญขึ้นได้นะครับเราจะเห็นได้ว่าสังคมของเราเนี่ย มันขาดความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับศีลห้าไม่รักษาแล้วไม่สนใจแล้ว เพราะคนผิดศีลห้านี่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ศาสนาทุกวันนี้ไม่ได้สอนว่าพระเจ้าจะลงโทษไม่สอนนะครับสอนแต่ ศาสนาแบบผิดๆเป็นความเชื่อแบบผิดๆคนผิดศีล แล้วผลคืออะไร ไม่สอน มันเป็นกฎแห่งกรรมไม่สอนแล้วใครเป็นคนควบคุมกฎแห่งกรรมไม่สอนนะครับ เพราะฉะนั้น คนไม่ยำเกรงบาปกรรมนะครับไม่มีหิริคือความเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ไม่ละอายต่อบาปโอตตัปปะคือความอายต่อบาปทำบาปไม่อาย ไม่กลัว ไม่กลัวพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้านะครับนั่นคือสังคม Thai เราทุกวันนี้ ขายเหล้า บางคนเป็นคริสเตียนนะอาจารย์เป็นผู้รับใช้พระเจ้าไปบอกให้เลิกขายเหล้าอย่าขายเหล้านะครับขายเหล้าพระเจ้าสาป เอาเหล้าให้คนอื่นกินนะครับต้องการเงินจากมือเขา เป็นคริสเตียนนี่แหละ นะครับ อ้างว่าเชื่อในพระเจ้านี่แหละแต่ความเชื่อไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรากลับมาสู่ความเชื่อแบบดั้งเดิมดีไหมครับนะครับเมื่อเราได้ฟังความเชื่อแบบดั้งเดิมให้เราย้อนกลับมาดูพิจารณาดูสังคมของเราเราจะ ฟื้นฟูนะครับเราจะฟื้นฟูความเชื่อแบบดั้งเดิมให้กลับมาสู่สังคมของเราให้ได้ นะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าผมได้เทศนาเรื่องนี้ก็เพราะต้องการให้ความเชื่อแบบดั้งเดิมนี้กับพี่น้องคน Thai นะครับ คน Thai เราจะต้องศึกษาความเชื่อแบบดั้งเดิมและให้ความเชื่อแบบดั้งเดิมกลับมาใหม่นะครับ ความเชื่อแบบดั้งเดิมคือเชื่อในการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูบนไม้กางเขนนะครับ บนไม้กางเขนพระเยซูได้ไถ่บาปให้กับมนุษย์เสร็จแล้วตามพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ นะครับพระองค์ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์และพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไถ่บาปมนุษย์ นะครับบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทำเสร็จแล้วบนไม้กางเขนก่อนที่พระองค์จะปล่อยพระวิญญาณจิตออกไปพระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้วนะครับพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ได้ปล่อยพระวิญญาณจิตของพระองค์ออกไป งานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูนะครับรอดโดยความเชื่อในการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูพระองค์ถูกฝังไว้และวันที่3พระองค์ฟื้นจากความตายพอแล้ว ไม่ต้องบวก ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ ถ้ามนุษย์ทำความดีเพื่อจะไปสวรรค์ได้พระเยซูไม่ต้องมาตายบนไม้กางเขนนะครับถ้าพระเยซูตายบนไม้กางเขนไม่พอต้องพึ่งการกระทำความดีของคุณด้วยพระเยซูตายบนไม้กางเขนก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับถ้าต้องบวกการกระทำความดีของคุณถ้าต้องบวกการรับบัพติศมาของคุณถ้าต้องบวกนั่นนี่โน่นอันนั้นไม่ใช่ข่าวประเสริฐแล้วเป็นข่าวประเสริฐอื่นนะครับ เชื่อในพระเยซูยังไม่พอต้องเป็นสมาชิกของโบสถ์ด้วยอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเป็นสมาชิกขององค์กรก็ไม่ใช่ ซึ่งผมได้สอนไปแล้วนะครับให้กลับไปดูนะครับให้กลับไปฟังนะครับสิ่งที่ผมได้สอนไปแล้วในเรื่องความรอด คืออะไรนะครับผมได้อธิบายไว้แล้วอย่างชัดเจนในตามพระวจนะของพระเจ้านั่นคือความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับเมื่อ เราเชื่อในข่าวประเสริฐคือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั่นคือความเชื่อแบบดั้งเดิมตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ รอคอยกันมา ตอนนี้ คนอิสราเอลนะครับ เขามีความเชื่อส่วนตัวคนยิวหลายคนกลับใจมาต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วเพราะเขารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยา นะครับคนยิวมากมายได้กลับใจและเมื่อพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองในหนังสือวิวรณ์บอกว่าคนอิสราเอลทั้งประเทศจะกลับใจนั่นคือการกลับใจทั้งประเทศนะครับเพราะเขารู้ว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา นะนั่นคือความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับเมื่อเราเชื่อพระเยซู พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ความเชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรมความถูกต้องต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า และการยอมรับด้วยปากนำไปสู่ความรอดง่ายๆครับความรอด เชื่อด้วยใจรับด้วยปากนะครับความเชื่ออยู่ที่ใจของคุณ ความรอดอยู่ที่ปากของคุณนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตกนรกเนี่ยสมควรจริงๆนะครับคนที่ตกนรกนี่ก้มหน้าจริงๆผมเข้าใจเลยนะครับพระเจ้าให้ความรอดง่ายขนาดนี้เนี่ยคนที่ตกนรกนี่มันไม่สมควรตกจริงๆ เพราะพระเจ้าเป็นห่วงมนุษย์มาก พระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์ไปตกนรกไปอยู่กับพวกทูตสวรรค์ไปอยู่กับพวกสัตว์ร้ายพวกสอนผิดพวกนั้นตกนรกนะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ไปอยู่กับพวกนั้นเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ความรอดง่ายๆ เพียงแต่เชื่อ ด้วยใจรับด้วยปากก็รอดแล้วนะครับนั่นคือความเชื่อแบบดั้งเดิมเมื่อมีความเชื่อแบบดั้งเดิมแล้วนี่ความเชื่อถูกต้องชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับความเชื่อที่ถูกต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตนำไปสู่การกระทำความดีนำไปสู่ความเชื่อนำไปสู่ความเชื่อฟังนะครับในพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็เมื่อเราเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นพระคัมภีร์ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราก็จะดำเนินอย่าง มีฤทธิ์อำนาจของพระวจนะของพระเจ้านะครับความเชื่อ แบบดั้งเดิมนะครับเชื่อในนรกสวรรค์ ถ้าท่านเชื่อ ว่ามีนรกจริงว่ามีสวรรค์จริงมาร่วมกันเถอะนะครับมาดำเนินด้วยกันเพื่อที่จะช่วยคนอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับความรอดนะครับเมื่อเราเชื่อจิตวิญญาณของมนุษย์วันหนึ่งจะถูกพิพากษาให้ตกนรกนะครับเราก็ร้อนรนความเชื่อแบบดั้งเดิมก็จะร้อนรนเพราะว่าเป็นห่วงจิตวิญญาณของเพื่อนมนุษย์ไม่ต้องการให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันตกนรกนะครับความเชื่อแบบดั้งเดิมอย่างถูกต้องจะร้อนรนในการช่วยเหลือจิตวิญญาณของเพื่อนมนุษย์ให้รอด ความเชื่อแบบดั้งเดิมจะนำคริสเตียนไปสู่การเป็นผู้ชนะวิญญาณ เป็นพยานของพระเยซูเป็นพยานนำวิญญาณมาถึงความรอดช่วยเหลือคนบาปให้ได้เห็นข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้ได้เข้าใจข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้าความเชื่อ ดั้งเดิม จะทำให้เรา ไม่ขาดการประชุมเพราะการประชุมเนี่ยจะทำให้จิตวิญญาณของเราได้มีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า แต่ทำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยได้มีการสามัคคีธรรมกับเพื่อนพี่น้องคริสเตียนจะทำให้จิตวิญญาณของคุณแข็งแรงจะทำให้จิตวิญญาณของคุณ ได้เจริญเติบโตขึ้นนะครับจะทำให้ความเชื่อของคุณเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราได้ฟัง ความเชื่อแบบดั้งเดิมจำนวนทั้งหมด5ครั้งแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องนะครับได้กลับไปฟัง ย้อนไปฟังให้หลายๆครั้งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นให้อธิษฐานเพื่อประเทศ Thai นะครับให้ความเชื่อ แบบดั้งเดิมนี่กลับมาสู่ประเทศ Thai ของเราเพื่อจิตวิญญาณของประชาชนจะได้พบกับความจริงของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ เราขอบคุณมากในการที่ท่านได้ติดตามชมช่องทางชุมทางแห่งความเชื่อนะครับอย่าลืมติดตามต่อไปนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้วผมจะนำเรียนในเรื่องของการดำเนินชีวิตคริสเตียนเพื่อที่จะสอนพี่น้องให้เจริญเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าต่อไปขอบคุณมากครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดี